สวัสดีเจ้า วันนี้ก็พบกับช่องสมศรีเหมือนเดิมนะ นี่สมศรีจะมาอบไก่นะคะ อบน่องไก่ อันนี้ใส่ผงปาปริก้า เอาโรยๆไปเลย อันนี้ไก่แช่แข็งนะคะ เดี๋ยวสมศรีจะเข้าตู้อบเพราะวันนี้ยุ่งเนาะ มีงานเลี้ยง วันนี้ต้องทำอาหารงานเลี้ยง คนประมาณสามร้อยสี่ร้อยคน สมศรีก็ใส่ผงปาปริก้ากับพริกไทยแล้วก็เกลือ แค่นี้ค่ะ ใส่แค่สามอย่างนี้แหละ วันนี้คนก็เยอะนะคะ ประมาณสองร้อยกว่าคนแล้วก็มีงานเลี้ยงให้หมดเนี่ย ต้องช่วยกันคนละไม้ละมืออยู่กันสามคนเนาะ ตั้งแต่เจ้าละ ตั้งแต่เจ็ดโมงเจ้าไม่ได้อยู่ได้หยังไงไม่ได้กินข้าวกับแต่สมศรีอะข้าวเจ้าก็ไม่ได้กิน ทำงานวันนี้ไม่ได้หยุดเลยเพราะว่าต้องเร่งมือเนาะอยู่กันสามคน อาหารก็ทำอาหารกลางวันต่างหากนะทำอาหารงานเลี้ยงแหม ประมาณสิบกว่าอย่าง งานเลี้ยงวันนี้แล้วก็งานเลี้ยงวันพุธอันนี้ขนมปังนะคะ สมศรีเอาขนมปังใส่ถาดไว้พรุ่งนี้อันหัวหน้ามันจะมาอบคนเดียวเปิ่นผูกมีงานเลี้ยงงานแต่งนะคะ ก็ทำกับข้าวทำอย่างไว้เลย เดี๋ยวผูกทำอาหารงานงานแต่งวันผูกเราทำวันนี้ทำไว้วันนี้เลยไง เดี๋ยวลูกพี่มันจะมายากคนเดียวเปิ่นผูกไงอันนี้เอาไว้งานเลี้ยงวันผูกนะคะ อันนี้ขนมปังนี่สมศรีทำขนมปัง อาหารเจ้าของคนเดนมาร์กทำไว้ทำแป้งไว้สำหรับวันจันทร์เจ้าวันจันทร์นะคะเสาร์อาทิตย์หยุดจิก่อนอันนี้สมศรีก็ทำแป้งไว้ทำโดอะฝรั่งมันห้องโดอีกอะอืม แป้งขนมปังทำไว้เลยทำไว้วันจันทร์เพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หยุดไงตอนเจ้าวันจันทร์ไปทำงานก็จะได้ทำเพราะมันเป็นอาหารเจ้าของคนเดนมาร์กเนาะนี่แหละ งานสมศรีวันนี้ หัวหมุนหมดอะไม่รู้จะยังหยังก่อน <laughs> อันนี้ก็เอาแป้งใส่นะคะ สมศรีเอายีสต์ใส่แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอาอย่างนี้ มียีสต์มีน้ำมีน้ำผึ้งมีแป้งข้าวโพดที่ใส่ลงไปตอนแรกแล้วก็น้ำมันนะคะ เผื่อใครถามสูตรเนาะถามได้เนอะ จะทำน้อยทำหนักจะทำอยู่ที่บ้านก็ได้ อันนี้สมศรีทำหนักแล้วสมศรีก็ไม่ได้กล้านะแป้งไง เพราะว่าสมศรีทำจนชินแล้วเนาะ นี่แหละก็ปั้นจนได้แป้งขนาดนี้แหละ เมื่อแป้งติดถัง ถังปั่นน่ะ แค่นี้แหละก็เสร็จแล้ว สมศรีก็จะเอาออกใส่ถังไว้นะคะ ต้องทำไว้ข้างคืนไว้นะเนี่ย นี่ค่ะ สมศรีก็เอาใส่ถังไว้สามถัง เดี๋ยวเผื่อมันจะอืดขึ้นมาเห็นเนาะ เผื่อมันจะพองโตขึ้นมา นี่ก็เสร็จแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้ก็อาหารวันนี้นะคะ ตอนทำสลัดได้ยาไฟพอสกามพอมันฝังเนาะวันเนี้ย นี่คืออาหารกลางวันวันนี้นะคะ แล้วก็มีไก่อบตะกี้ เดี๋ยวเอาวางไว้เห็นโต๊ะหนึ่ง วันนี้มีเวลาถ่ายตัวใดนะคะ นี่คืออาหารกลางวัน ก็จะมีของเก่าตะวาป้าป่นไป เสร็จแล้วสมศรีก็มาทำกาแฟต่อค่ะ เพราะห้องประชุมมันสั่งกาแฟนะคะ สมศรีก็ต้องมาทำกาแฟ ชงกาแฟไปห้องประชุมเจ้า อันไหนถ่ายได้ก็ถ่ายวันเนี้ยมีเวลาถ่ายเนาะ อันนี้ก็จัดผลไม้ ใส่รถเข็นในรอกาแฟ ตอนนี้กดกาแฟ กาแฟยังเสร็จเลยนะคะ เครื่องมันทำงานไป สมศรีก็จัดผลไม้ จัดขนม อันอย่างว่าคุกกี้ ใส่ในรถเข็น ก็เหมือนเดิม แต่ก็เข็นไปที่หน้ารีเซพชัน รีเซพชันก็จะเข็นเข้าไปในห้องประชุมเองก็จะมีน้ำ มีคุกกี้ มีกาแฟ มีผลไม้ ก็มีที มีน้ำร้อน มีน้ำเย็น มีกาแฟ วันนี้ทั้งวันงานเหล่งได้หนัง มาถึงบ้านปวดหลังวะนะ ได้พักเลยวันนี้ ยุ่ง วันไหนยุ่งก็คือยุ่งมาก ยุ่งมากๆ ช่วงนี้งานเลี้ยงมันเนาะ เพราะมันเป็นหน้าร้อน แทบจะทุกวันศุกร์เลยอะ งานเลี้ยง ชงกาแฟเสร็จแล้ว ไปทำขนมต่อค่ะ อันนี้ก็ทำอันนี้ชีสเสียบ งานเหล่งนะคะ อันนี้เปิ้นก็ปาร์ตี้ตีทำงาน สองร้อยกว่าคนมันก็จะบ่ายสองต้องเฮ็ดเสร็จอ่ะ ก็ไม่มีไผได้นั่งเลย ข้าวก็ไม่ได้กิน ทำงานแบบทรหดมาก อันนี้มะเขือเทศกับใบใบโหระพา แล้วก็ชีส แล้วก็ขาวหั่นเป็นชีสก้อนนะคะ ชีสเป็นก้อนแล้วก็ใบโหระพาแล้วก็มะเขือเทศ แค่นี้แหละ ก็จัดให้มันสวยงาม หัวฟูหมดวะเนี่ย <laughs> ทำงานบางครั้งก็สนุกนะเนาะ แต่บางครั้งก็เหนื่อย ก็ดีกว่ามีงานทำเนาะ หยังก็แปงของก็ขึ้นราคาทุกวันนะ อันนี้เค้กนะคะ ช็อกโกแลตมูส ช็อกโกแลตมูส ก็ต้องจัดให้ครบคนนะ มันใช่อย่างเมืองไทยนะ เมืองไทยมันก็จะจัดเป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะอาหารไปตักใส่นะ แต่นี่มันใช่ มันจะใส่เป็นถ้วยเล็กถ้วยน้อย ร้อยคนก็คือร้อยอัน อย่างเมืองไทยน่ะเนาะ ฝรั่งมันจะใส่ถ้วยไผ่ถ้วยมัน ถ้วยน้อยๆเนี่ย นี่ค่ะทั้งหมด สมศรีกะใกล้จะเสร็จละ งานสมศรีใกล้จะเสร็จแล้ว มันก็มีงานจุกงานจิกแหมติ่มได้ทายแหม นี่คืองานสมศรีวันนี้เนาะ ยังเสร็จอะนะ ยังมีแหมอย่าง <laughs> อันนี้คือขนมปังนะคะ ทาซอส พาสลีย์ กับกากระเทียม <laughs> น้ำมัน เอาไปปั่นรวมกันนะคะ ก็มาทาขนมปัง ขนมปังนี่เอาไปเข้าตู้อบแล้วนะเนี่ย อย่าตราหน้านะคะ ตีใจมันได้ใส่ถุงมือ พอใส่ถุงมือ มือสมศรีมันน้อยกว่าถุงมือไง ใส่ถุงมือแล้วมันจ้า อันนี้งานเร่งด่วนนะคะ อันนี้หมู เนื้อหมูนะ สมศรีก็ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อน เนื้อหมูสไลด์อ่ะ เป็นห้องอย่างหมูล้มควัน เออ นั่นแหละ เอาวางไว้แล้วก็เอามะเขือเทศวางนะคะ มือล้างแล้วนะคะ เข้าห้องน้ำยังไม่ได้เข้าเลยวันเนี้ย <laughs> ได้ใส่ถุงมือจะไปว่างให้กันเด้อ ใส่ถุงมือมันแล้วอ่ะ มันจ้า งานเร่งด่วน นี่แหละงานสมศรีวันเนี้ย สมศรีก็ขอบคุณทุกคนที่ดูสมศรี แล้วก็ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีด้วยนะ ขอบคุณทุกคนเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไปละ